มาต่อกันที่เรื่องนี้นะคะ คุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าท่านชวนหลีกภัยนะคะ มีการออกมาพูดว่าเรื่องที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรออกมาขอโทษเรื่องไฟใต้เนี่ยก็คงจะไม่เพียงพอค่ะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องนี้นะคะ ก็ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันอยู่นะคะ เพราะว่าในช่วงของวันที่ 1 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าสยามสแควร์วันปทุมวันนะคะ ที่กรุงเทพนี่เองค่ะ ทางด้านของนายชวนหลีกภัยนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์อดีตประธานรัฐสภา และอดีตประธานสภานะคะ ก็ได้มีการร่วมงานนะคะกับแนวหน้าทอล์กครั้งที่ 2 ค่ะ พร้อมให้กล่าวในหัวข้อเรื่องเมื่อคมมีดโกนโบกสะบัดค่ะ ตอนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยท่านเองก็มีการกล่าวนะคะ ขอแสดงความเสียใจอย่างจริงใจนะคะ กรณีที่รถบัสทัศนศึกษาคว่ำที่จังหวัดปราจีนบุรี มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตวูบเดียวจำนวนมากนะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของบ้านเราด้วยค่ะ เป็นเครื่องวัดนะคะ เรื่องความไม่มีวินัย และก็ความย่อหย่อนค่ะในการบังคับใช้กฎหมายบ้านเมือง ซึ่งเรามักจะพูดว่าขอให้เป็นกรณีครั้งสุดท้าย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวแบบนี้ก็เกิดขึ้นโดยตลอดค่ะ คุณผู้ชม ก็ทำให้เห็นว่าความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญค่ะ แล้วก็ลามไปถึงการเมือง ความสงบความเรียบร้อยในประเทศชาติของเราด้วยส่วนเรื่องที่น่ายินดีก็ยังพอมีค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็มีการพูดถึงว่าท่ามกลางความยากลำบากของบ้านเมืองณตอนนี้นะคะ ก็คือแต่ละฝ่ายเนี่ยยังคงดำรงความเชื่อมั่นในความดีความถูกต้องอยู่ แล้วก็ต้องบอกว่ามีการพูดถึงด้วยนะคะว่าในกรณีที่นายกอุ๊งอิ๊งค่ะมีการตอบกระทู้แล้วก็มีลิ้วล้อค่ะโอ้โหมาปรบมือกันมากมายเกรียวกราวเป็นการชื่นชมนะคะ ซึ่งทางด้านของท่านชวนเนี่ยก็มองว่ามันเป็นเรื่องของหน้าที่จะมาชื่นชมอะไรกันก่อนนะคะ ซึ่งท่านชวนก็บอกนะคะว่าเสมือนเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นเรื่องแปลกค่ะ เพราะว่าพอตอบกระทู้เสร็จปุ๊บนะคะ ทุกคนก็ปรบมือกันเกรียวกราว ซึ่งจะชื่นชมอะไรก่อนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของหน้าที่ค่ะ ทีนี้นะคะก็คือต้องบอกว่าใช้คำว่าท่านชวนเนี่ยคือบอกว่าคือตนเนี่ยไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะ เหมือนเป็นการสร้างวีรกรรมค่ะว่าอุ๊ยมาตอบกระทู้แล้วนะ ทั้งที่ได้มีการเตรียมกันมาแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องถือว่าเรื่องนี้ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะคะ คุณผู้ชมถ้าจะน่ากลัวสำหรับคนโกงทุจริตที่กลัวจะถูกซักถามมากกว่านะคะ ส่วนกรณีที่นายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าสมัยประชุมที่ผ่านมาการประชุมสภาองค์ประชุมครบไม่ล่ม แต่ภายหลังก็มาทราบว่าสาเหตุที่องค์ประชุมไม่ล่มก็คือพรรคการเมืองบางพรรคนะคะก็มีข้อบังคับให้ปรับเงินสมาชิกเป็นหมื่นถ้าหากไม่มาประชุมค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่ากลัวว่าจะโดนปรับกันนั่นแหละค่ะ และก็ต้องบอกว่าองค์ประชุมรัฐสภาล่มในวาระการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 256 และหมวด 15/1 นะคะที่มีการเขียนขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มีการทำสภาร่างรัฐธรรมนูญค่ะมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็เลยทำให้สมาชิกเนี่ยเกิดความหวั่นไหวไม่กล้าเข้าประชุมไปลงมติค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยมีคำวินิจฉัยในครั้งที่ 4/2564 นะคะว่าระบุกันไว้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องมีการทำประชามติค่ะถามประชาชนทั้งก่อนแก้และหลังแก้รัฐธรรมนูญนะคะจึงทำให้สมาชิกเนี่ยกังวลว่าจะไปทำอะไรที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการตามที่ศาลกำหนดไว้ก็อาจจะทำให้มีความผิดได้เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าฝากกันไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชม